วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ที่สวนนะครับ ข้างบ้านหลังบ้าน นะครับวันนี้
แล้วนี่แม่นอันบุญเดือดมัน
ขุดเสา
ฮะ เสาแดน
เขตแดน ให้ชัดเจนปักแดน
ปากแดน
จะล้อมรั้ว
แดน เนาะ
เอาพี่ไปกาน้ำ
เอาเครื่องหน่อยแท้
บ่มีเวลาเก็บ สี่อันเลยป้า
คือที่หลังบ้านนะเป็นปอดของชุมชนเลยนะครับที่เพื่อนๆเห็นนี่ อันนี้ เป็นบำนาญชีวิตสักทองต้นสักทองนะครับ อันนี้ในชุมชน ปอดของชุมชนเลยมีที่เดียวนะครับ ที่สวนหลังบ้าน แล้วก็จะล้อมรั้วให้มาตรฐาน
ลมเบอแล้วบ่
เอาตีนสร้างเข้าไป
โอ้แล้ว
ขุ
สิไปแซะใน
ดตรงกลางได้เป็นบอลนี่กลางหลักหมดเลย
ค่ะกลางแต่ว่าให้เสาอยู่ข้างนอก
เสาอยู่ข้างนอกหมดใช่ไหม
คนแนะนำวางแต่มันจังถือ
เอาหมดไว้นอกเสา
ค่ะ
ส่วนอันนี้ต้นหวายเนาะนี่ อันนี้ต้นหวายกล้วยก็กำลัง เจริญเติบโตนะงามมาก ที่ ติดเขานะครับเชิงเขา พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ อากาศบ้านๆ เมื่อนี้บ่หนาวปานใดเนาะ ไม่หนาวอากาศกำลังพอดี สวนหลังบ้านนะครับ ก็ด้านข้างก็เป็นภูเขานะครับด้านข้างก็คือด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็น ติดภูเขาเลยห่างประมาณ ไม่เกินกิโลนะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเดินแป๊บเดียวก็ถึงละ อันนี้ละมุด หวานมากนะครับนี่ กำลังดกเลย ลูกสวยๆ ละมุดพันหวาน ถนนหลังบ้านนะครับ นี่ก็ผักหวาน ผักหวานป่านะครับ บรรยากาศเงียบขนาดปลอดภัยด้วยนก มาทำรังเลย อันนี้พี่เลี้ยงต้นตะกบ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ สวนหลังบ้านนะครับวันนี้อากาศดี ไม่ร้อนไม่หนาว แดดพอประมาณนะครับ อันนี้ก็อัญชันสมุนไพร เกิดขึ้นเอง นะครับเอามาปลูก ครั้งแรกนานแล้ว ปัจจุบันก็เกิดริมรั้วเต็มไปหมดเลยนะครับ ต้นกาแฟ อันนี้คือ เชอรี่ อันนี้ลิ้นจี่ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่สวนหลังบ้านนะครับ วันนี้ว่างๆนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิป อย่าลืมกดติดตามช่องก้อนคำเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ